เชียงใหม่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสามเนี่ย I Love Flower Farm อยู่อำเภอแม่ริมนะ มาเป็นครั้งที่สองแล้ว ปีที่แล้วก็มานะ แต่ปีที่แล้วมาช่วงปีใหม่เลยวันที่ยี่สิบเก้า คนเยอะมาก รถเยอะมาก อากาศร้อนมาก ปีนี้อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศานะ อากาศออกไปทางหนาวด้วยแหละ เอ้ยเอ้ย ลมตึงเลย เย็นสบาย ไม่มีร้อน เหงื่อไม่มีออก แต่คนโอ้ยดูดิ เนี่ยคนเนี่ย เนี่ยคนเนี่ย โอเค สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่น วัดเขาสูงแจ่มฟ้า วันที่เจ็ด เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ด เขาเปิดเพลงไว้ดิ หลวงพ่อใหญ่เศรษฐี สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่น สาขาวัดเขาสูงแจ่มฟ้า ท่ามะกา กาญจนบุรี เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ด อุโมงค์สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่น สาขาวัดเขาสูงแจ่มฟ้า อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี วันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ด มาเยือนเป็นครั้งครั้งแรกนะ สวนไผ่สไตล์ญี่ปุ่น เมืองกาญบ้านฉันเอง เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดวสองวสอง คลื่นแรงมาก อ่าวคุ้งกระเบน วันที่ยี่สิบสองมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ลมโคตรแรงเลย ทางลงชายหาด เกี้ยวกินหมึกช็อต มีสาวๆมา ชม ทะเล คลื่นเนี่ย นี่ครับ กว้าง คลื่นนี่ อ่าวคุ้งกระเบน ยี่สิบสองมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด นั่งรถตู้มา เจ็ดคน รถสองรถสอง